สวัสดีครับวันนี้มีรถมานำเสนอนะครับ เป็นรุ่น 6610 รุ่น 3 นะครับ ตัวนี้ตัวเต็มนะครับ คันนี้ก็เอามาทำงานนะครับ วันนี้ ไถนานะครับไถ ตากดินทิ้งไว้นะครับเราจะปรับที่ใหม่นะครับ ก็วันสุดท้ายของปีนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวเต็มนะครับ610พวงมาลัยโรเตอร์ปั๊มเฮดไอดีโตนะครับ เกียร์ FB นะครับคันนี้ รถเป็นรถเช็คใหม่ทั้งคัน ก็ผ่านการใช้งานมาแล้วครับ สภาพพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ลูกค้าไป ก็ใบด้านหน้าครับวันนี้เป็นผาน7นะครับ CMT เนี่ยครับให้ดูตัวนี้เป็นตัวเต็มครับปั๊มกลม ปั๊มกลมก็รถแห้งๆดีนะครับรถทำงานปกติ เอามาไถนานะครับวันนี้ รถแห้งๆนะครับ อันนี้ก็เป็น เกียร์ FB ครับรุ่น3เต็มนะครับ ยางก็ประมาณ 95% ถึง 90% 9ถึงประมาณ 95 นะครับประมาณนี้มันเกือบเต็มนะครับ ก็ผ่าน7ใบใหม่ครับใบ26ก็ยังไม่เข้า ยังไม่คมเท่าไหร่ครับเพราะใบมันหนาอยู่นะครับต้องใช้อีกสักพักเดียว นี่ก็เป็นรถเช็คทางร้านนะครับใช้งาน ก็ ให้ดูครับ รถแห้งๆนะครับรถทำงานปกติซีลล้อซีลอะไรก็ไม่รั่วนะครับ แขนลากแขนตั้งอะไรก็ใหม่นะครับโซ่ข้างยังใหม่อยู่ ก็รถใช้งานครับคันนี้รถใช้งานจริงๆ ครับ ก็ติดตั้งกองแห้งกองเปียกเรียบร้อยนะครับยาง ก็อย่างที่เห็นนะครับสภาพเต็มๆอยู่นะครับ พวงมาลัยโรเตอร์นะครับสเปคเต็มเดี๋ยวจะทำงานให้ดูนะครับจะไถ นะครับทำไถ ทำงานจริงๆเลยครับ มา2คันครับวันนี้มา TS 90อย่างนี้ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกคันหนึ่งเหมือนกันครับ TS อันนี้เดี๋ยวจะ ให้ชมการทำงานนะครับเดี๋ยวสตาร์ทยกหาง เครื่องนิ่มนะครับยกหางไวนะครับไม่ต้องเบิ้ลเลย หางไวนะครับไม่ต้องเบิ้ลเลยครับ พวงมาลัยเบาครับ พวงมาลัยเบานะครับ พวงมาลัยเบาโรเตอร์นะครับ ขับสบายครับ ลงหางครับหางยกขึ้นยกลงอ่ะไม่ต้องเบิ้ลนะครับขึ้นนิ่มๆเลย หางก็ยกไม่ร่วงไม่ลั่นนะครับก็มี ให้ดูระบบการทำงานนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวจะทำงานให้ดูนะครับ ครับให้ดูรถคันนี้เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ เสียงแน่นๆเลยครับท่อเสียงแน่นๆเลย ครับให้ดู ไถเร็วไม่ได้ครับเพราะว่ามัน ให้มันเข้าลึกๆหน่อยนะครับไปช้าๆครับ คนขับก็ยังไม่ใช่มืออาชีพนะครับ ก็พอขับได้ครับ ไถได้ยังดันไม่เก่งครับ ดันไม่ค่อยเป็นนะครับ ก็ฝึกๆกันไปนะครับ ให้ดูครับดูไกลๆเลย ก็ช่วงนี้ ดินแถวๆสัน ถนนนะครับตรงข้างคันนาข้างนามันจะเป็นคลองส่งน้ำนะมันจะแข็งหน่อย ต้องรีบไถนะครับ ไม่งั้นก็ไว้นานไม่ได้ครับไถไม่เข้า แต่ฝั่งนี้ก็ ฝั่งที่รถไถนี่ก็จะเป็นดิน ชื้นหน่อยครับ โอเคอยู่ อาจจะปรับที่ให้ใหม่ครับเป็นทำเป็นนาแปลงใหญ่เลยนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ ถึงนู่นนะครับก็รวมๆก็เกือบ20 ไร่นะครับทั้งหมด นะครับ แต่ทำแค่ครึ่งเดียวนะครับฝั่งนั้นนะปรับไปแล้วครับปีก่อนหลายปีก่อนปรับไปแล้ว แล้วฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ไปเอาคันนาเก่าออกครับเราจะทำใหม่ เดี๋ยวรอรถมาใกล้ๆครับจะถ่ายให้ดูนะครับ ครับก็ ให้ดูนะครับ เดินเครื่องมาเบานะครับเสียงนิ่มๆเลยเสียงแน่นๆเลยครับเครื่องนิ่มมากคันนี้ ก็ฟิตรถคันนี้เป็นรถเช็คใหม่ทั้งคันนะครับ เครื่องยนต์เกียร์ท้ายทำใหม่หมดเลยนะครับคันนี้ก็สมบูรณ์แบบทั้งคันนะครับ ราคาก็ ปกติเราขายอยู่ถ้าทำเสร็จใหม่ๆก็ประมาณ500,000ครับ รุ่น3เต็มเช็คทั้งคันนะครับ เช็คทั้งคัน 100% แต่อันนี้ใช้งานมาแล้วก็ลดราคาให้ครับเหลือ 450,000นะครับถ้าลูกค้าสนใจก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ เสียงนิ่มๆนะครับ เครื่องยนต์ปั๊มดีมากครับก็ปั๊มก็เช็คให้ใหม่ นะครับ ไถสวยนะครับไถเข้าดีนะครับ ก็ รถใช้งานได้ปกติทุกอย่างก็คือลูกค้าไปพร้อมใช้งานได้เลยครับไม่ต้องทำอะไร นะครับ เราเทสระบบให้เรียบร้อยแล้วนะครับใช้งานผ่านการทำงานจริงๆมาแล้วครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับเรื่องการใช้งาน นะครับ เสียงนิ่มๆครับเสียงแน่นๆเลยเครื่องท่อ นะครับ ลูกค้าบางคนชอบเสียงท่อแบบเนี้ย ตามหาแต่ท่ออย่างนี้ครับมันไม่มีหรอกครับเพราะเขาเลิกทำแล้วครับ มันมีแต่สต็อกเก่าครับถ้ามีที่ค้างร้านอยู่ ถ้าเป็นของใหม่ไม่มีแล้วครับที่เขาผลิตนะครับท่อแบบนี้ครับลูกค้าหาเยอะครับเสียงดีเสียงแน่นนะครับ ลูกค้าจะชอบกัน ครับ ถ่ายเรื่อยๆครับถ่ายเบาครับถ่ายเร็วไม่ได้แล้ว มันไม่ค่อยเข้าครับ มันจะรูดไปเฉยๆครับ เสียงแน่นๆเลยครับ นี่ไม่ค่อยได้เร่งเท่าไหร่นะครับมาเบาๆ ใบมีดก็ยังใหม่ๆอยู่ครับใบมีดมุมแค่สึกนิดเดียวนะครับ นี่ครับ ให้ดูครับ พาไปก็ไม่ต้องทำอะไรครับใช้งานได้เลย นะครับตั้งฐานตั้งอะไรให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ไถเบาๆครับนี่อาจจะต้องตั้งกระท้ายบิดใหม่นิดนึงนะครับมันเอียงไปขวาหน่อย ครับ เราตั้งให้ใหม่นะครับคนขับก็ยังไม่ชินยังไม่เป็นรถเท่าไหร่ครับ แต่ถ้า TS คันนี้ไถเข้าดีครับเพราะเป็นผ่าน5นะครับ ผ่าน5 TS คันนี้ก็ พร้อมใช้งานเหมือนกันครับเช็ค test เรียบร้อยแล้วนะครับ แห้งทั้งคันนะครับไม่มีเยิ้มนะครับ ลูกค้าที่หาไว้ใช้งานก็ คันนี้ครับพร้อมใช้งานเลยครับ TS 90 เพิ่มเติมคือเทอร์โบนะครับติดใหม่นะครับ ก็เป็นรถเช็คทั้งคันเหมือนกันนะครับ ราคาก็โทรสอบถามได้นะครับ แต่ตอนนี้เราลงคลิป610ให้ดูก่อนนะครับ ว่าการทำงานเป็นยังไง ไถไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะ ค่อยมาปรับที่ทีหลังนะครับไถตากดินไว้ก่อนให้แห้งกว่านี้หน่อย ครับ ก็ถ้าลูกค้าชอบก็มาดูตัวจริงได้นะครับที่อู่ 6,600 คลิปก่อนหน้านี้ก็รีวิวไปก่อนแล้วครับการใช้งานคันนั้นก็พร้อมใช้งาน สีไม่สวยอย่างเดียวครับแต่ระบบทุกอย่างโอเคเลยนะครับสมบูรณ์แบบมากคันนั้น สีไม่สวยนะครับภายนอก แต่ระบบดีมากนะครับ ถ้าชอบรถที่แรงกว่านี้หน่อยก็ เป็นตัว610คันนี้แหละครับที่พร้อมใช้งาน แล้วก็กำลังเยอะกว่าหน่อยนะครับ ก็โอเคเลยครับคันนี้ 450,000 บาทนะครับต่อรองได้นิดหน่อยนะครับมาดูหน้างานได้นะครับทดสอบการทำงานได้ อุปกรณ์ด้านหน้าผาน7นะครับ ยางใหม่นะครับล้อหลังใหม่ยางหน้าอาจจะมีสึกนิดหน่อยนะครับ ว่ารถใช้งานมาแล้วครับ กองแห้งกองเปียกกองแห้งก็ standard เรียบร้อยแล้วครับทำให้เหมือนเดิมที่เราทำนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ชอบท่อแบบนี้ก็ใส่เป็นท่อเลสได้นะครับแล้วแต่ความชอบ แต่ส่วนมากลูกค้าที่ติดตามทางช่อง YouTube เนี่ยจะชอบท่อเสียงอย่างนี้ครับ ถามหากันบ่อยนะครับว่ามันไม่มีขายครับของใหม่มันหมดแล้วครับเขาเลิกผลิตแล้ว มีแต่ของเก่าที่เขาคารถอยู่เวลาซื้อมาก็ได้ถอดออกเก็บไว้นะครับมีบางคันไม่เยอะหรอกครับ มีไม่กี่คันแล้วที่เจอแบบนี้ ครับ ให้ดูครับเสียงลั่นๆเลย เหยียบเบาๆนะครับไม่ได้เหยียบแรง ถ้าเหยียบแรงเสียงแน่นเสียงลั่นนะครับคันนี้ ไปเบาๆไปเรื่อยๆครับ อาจจะไม่ได้วิ่งตามให้ดูนะครับเพราะว่ามันร้อนครับ ถ่ายให้ไกลๆดูไกลๆครับ ให้เห็นการทำงานจริงๆนะครับ ไหลกำลังสบายเลยครับ ดินชื้นพอดีเลยครับ แต่แข็งกว่านี้ก็ ยากหน่อยครับมันจะแข็งริมถนนนะครับ ริมขอบสันทางนะครับสันคู ตรงนี้ก็พอดีอยู่ครับ โอเคครับถ้าชอบก็ฝาก ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคันนี้ถ้าลูกค้าสนใจก็สอบถามที่เบอร์โทรนะครับ 089-7200943 นะครับ เบอร์นี้ก็สอบถามเข้ามาได้ครับช่วงปีใหม่ถ้าลูกค้าอยากเข้ามาชมก็ เรียนเชิญนะครับ รถก็อยู่อู่นะครับไม่ได้ไปไหนก็เข้ามาชมได้ มาลองทดสอบการทำงานได้นะครับ คันนี้พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ โอเคครับ6,600ก็มีครับที่ลงไปก่อนหน้านี้ยังว่างอยู่นะครับ ก็มาชมตัวจริงได้นะครับ ถ้าราคาเบาๆ300,000ต้นๆนะครับ พร้อมเล่มทะเบียนนะครับ คันนี้เป็นอินวอยนะครับรถ610ก็ นำไปจดเล่มทะเบียนเป็นเล่มใหม่ได้เลยนะครับ ก็ลูกค้าสอบถามคุยรายละเอียดกันได้อีกทีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ